เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนกระถางนะครับ ต้นพลูฉลุยักษ์นะครับ ทุกคน ก็พอดีผมเลี้ยงต้นพลูฉลุยักษ์มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ พอดีดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างนะครับ แต่วันนี้พอมีเวลาแล้วเดี๋ยวจะมาดูแลกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางให้สวยๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวต้นนะครับ ทุกคนนี่ครับตัวต้นก็ค่อนข้างที่จะโทรมๆแล้วนะครับ บางส่วนแต่บางใบก็ยังใหม่อยู่นะครับ ก็ดินปลูกก็เป็นดินปลูกแบบธรรมดานะครับ ที่ผมใส่ไว้นะครับ ก่อนหน้านี้ ซึ่งสารอาหารน่าจะไม่พอนะครับ ต้นเลยไม่ค่อยโตนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเรามาผสมวัสดุปลูกกันเลยครับ วัสดุปลูกของผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็ดินถุงนะครับ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ ทุกคนนะครับ จากนั้นเราก็ผสมวัสดุปลูกให้เข้ากันนะครับ แล้วก็นำตัว กระถางต้นไม้นะครับ ที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนต้นตัวพลูฉลุยักษ์เนี่ยเข้าไปนะครับ ทุกคน ก็ถอดตัวกระถางเก่าออกมาก่อนนะครับ ก็ตอนถอดก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ระวังรากนะครับ เขาจะได้รับความเสียหายนะครับ เดี๋ยวต้นจะโตช้านะครับ ทุกคน จากนั้นนะครับแล้วก็นำวัสดุปลูกที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่เข้าไปในกระถางก่อนสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับ ต้นที่เราเอามาใส่นะครับ ถ้าถังใหญ่เราก็ควรที่จะใส่ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เดี๋ยวมันจะล้นกระถางนะทุกคนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำต้นใส่แล้วก็นำวัสดุปลูกในส่วนที่ยังเหลืออยู่นะครับ เติมให้เต็มเลยนะครับ ก็ใส่ให้เต็มเลยนะทุกคนนะครับ ไม่ต้องอัดแน่นนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ เพราะว่าต้นที่เราดึงออกมาจากตัวกระถางเดิมอ่ะดินมันค่อนข้างแน่นอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวพอเราลดน้ำไปเดี๋ยวมันก็แน่นเองนะทุกคนนะครับ ก็ใส่ไปเลยครับ ใส่ให้เต็มเลยนะครับ จากนั้นเราก็มาตัดเพื่อตกแต่งกันนะครับ เราก็จะตัดตัว ก้านที่ค่อนข้างที่จะทรุดโทรมแล้วนะครับ ออกไปนะครับผมของผมก็จะเหลือไว้2ใบนะครับ อันนี้จะเป็นใบใหม่ที่มันเพิ่งเปิดออกมานะครับ ก็ค่อนข้างสวยอยู่นะครับ ก็จะเหลือไว้ประมาณ2ใบนะครับ ก็เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทุกคน นี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ใหญ่สวยเลยครับ ทุกคน ถ้ายังไงคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับทุกคนวันนี้ผม Mike Nitirat ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ